สวัสดีค่ะวันนี้ทางร้านนะคะ เอาเฉพาะที่ชาร์จแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ ที่สามารถใช้กับสว่านเจียหรือเป็นเครื่องตัดหญ้า เครื่องมือช่างอื่นๆ ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ เอามาขายแยกให้ลูกค้า มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยตัวนี้นะคะ เป็นแบตเตอรี่ทรงสามเหลี่ยมอยู่ที่ 3 ขั้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูเสียบชาร์จนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 3 เซลล์สามารถใช้กับเครื่องตัดหญ้าก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสว่านรุ่นเก่าก็ได้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 300 บาทนะคะ
ต่อมานะคะตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่สามเหลี่ยมก้อนใหญ่ขนาด 6 เซลล์
สามารถใช้งานได้นานกว่าแบตเตอรี่สามเหลี่ยมก้อนเล็กนะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 40 นาที ทางร้านขายให้ราคา 550 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแท่นชาร์จทรงสามเหลี่ยมนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ทรงสามเหลี่ยมได้เลยนะคะ ทางร้านขายให้ราคา 250 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบตเตอรี่ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งจะมี 4 เซลล์นะคะ ลูกค้า เป็น 4 เซลล์ แล้วก็มีขั้วแบตนะคะ 3 ขั้ว ด้านหลังจะมีรูเสียบชาร์จตรงนี้นะคะ สามารถใช้ร่วมกับสว่านก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเจียก็ได้นะคะ ตัวนี้ทางร้านขายให้ราคา 350 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นแท่นชาร์จนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้ได้เลยนะคะ สามารถเสียบชาร์จด้วยกันได้ ทางร้านขายให้ราคา 250 นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบตเตอรี่ที่เซลล์เยอะขึ้นนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ สว่าน หรือจะใช้กับเจียก็ได้นะคะ ที่มีเขี้ยวแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้อยู่ที่ 5 เซลล์นะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 40 นาทีนะคะ ราคาอยู่ที่ 450 บาทนะคะ ตัวนี้ทางร้านขายดีมากเลยนะคะ เป็นแบตที่นิยมมาก ตัวนี้อยู่ที่2เซลล์2เขี้ยวนะคะกำลังแบตอยู่ที่ 5 เซลล์ สามารถเสียบชาร์จตรงกลางได้เลยนะคะ ลูกค้าทางร้านขายให้ราคา 450 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะคะของสว่านนะคะ หรือว่าจะเป็นเจียนะคะ ที่ลูกค้ามีอยู่ของยี่ห้ออื่นนะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้อยู่ที่ 5 เซลล์เหมือนกันเลยนะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้ 40 นาที มีรูเสียบชาร์จด้านล่างนะคะ รูเสียบชาร์จจะอยู่ตรงนี้ ทางร้านขายให้ราคา
450 บาทนะคะ
นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเซลล์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 10 เซลล์เลยนะคะ จะเป็นตัว 2 เขี้ยวก้อนใหญ่ขนาด 10 เซลล์ใช้งานต่อเนื่องได้เกือบ 1 ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้กับสว่านหรือว่าจะเป็นเจีย เครื่องเป่าลม และก็เครื่องมือช่างอื่นๆนะคะ ได้เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีเขี้ยว 2 เขี้ยวแบบนี้นะคะ ให้ลองเทียบดูนะคะ ลูกค้ามีเขี้ยว 2 เขี้ยวแบบนี้ ตัวนี้ 10 เซลล์ทางร้านขายให้ราคา 590 บาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เซลล์เล็กลงมาอีกนะคะ ตัวนี้ 2 เขี้ยวเหมือนกันแต่อยู่ที่ 5 เซลล์ทางร้านให้ราคา
450 บาทนะคะ
ต่อมานะคะจะเป็นตัวก้อนใหญ่ขนาด 10 เซลล์นะคะ อยู่ที่ 3 เขี้ยว ตรงนี้นะคะ ให้ดูช่อง 3 ช่องนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็น 3 ช่องแบบว่ามีเหล็กด้านในหมดเลยนะคะ อันนี้เรียกว่า3 เขี้ยวขนาด 10 เซลล์ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 3 เขี้ยวขนาด 5 เซลล์นะคะ มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่เหมือนกันกับ 2 เขี้ยว ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ 10 เซลล์ขายให้ราคา 650 บาท ส่วนก้อนเล็กนะคะอยู่ที่
450 บาทนะคะ
บาทนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้กับเครื่องมือโอซุก้าได้เลยนะคะ ใครที่มียี่ห้อโอซุก้าสามารถเอารุ่นนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ลูกค้าตัวที่ชาร์จนะคะ ที่ชาร์จตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้กับแบตเตอรี่แถบนี้ได้หมดเลยนะคะ นี่สามารถเสียบชาร์จร่วมกันได้หมดเลย รูเสียบจะเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งเสียบ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีโวลต์บอกเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ทางร้านขายให้ราคา 350 บาทนะคะ แล้วก็ขยับมาฝั่งด้านนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ของ BKK ที่ร้านมีนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 5 เซลล์ แล้วก็ด้านล่างนะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้จะไม่มีรูเสียบชาร์จเลย ซึ่งต้องใช้กับแท่นชาร์จเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่มีแบตเตอรี่เหมือนกันกับตัวนี้นะคะ ที่ไม่มีรูเสียบชาร์จต้องใช้กับแท่นชาร์จ สามารถซื้อแท่นชาร์จกับที่ร้านไปได้ ทางร้านขายให้ 450 บาท ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ทางร้านขาย 550 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่มั่นใจว่าแบตเตอรี่ที่ลูกค้ามีสามารถใช้กับของที่ร้านค้าได้ไหม สามารถถ่ายรูปให้แอดมินในห้องแชทได้เลยนะคะ